ครึ่งชั่วโมงเนี่ยทอดได้แค่16ชิ้น
เหงาหรือไงหรือ
ครึ่งชั่วโมง
เวลาเหลือจองคิวมานั่งแล้วก็ออกฮะ
มาช่วยจัดโต๊ะจ้ะ
ช่วยกันจัดโต๊ะเก้าอี้นะโต๊ะละกี่เก้าอี้ไม่เคยเห็นใครทำแบบนี้โคตรเจ๋งเลยว่ะ
ระหว่างคุยไปก็มาช่วยกางโต๊ะให้ลูกค้าอีก
คุยก็ไม่ได้
หอย
โหยหิว
โหยหิว มันคืออินฟลูเอนเซอร์ที่มัน มากินฟรีตามที่ต่างๆนี่หว่า
เนี่ยอาจจะเป็นแก๊งนี้แหละที่ใน TikTok เขาเตือนกันน่ะ
ใหม่เวจจี้เบอร์รี่ไฟเบอร์จากผักและผลไม้ 34 ชนิด ดื่มง่ายอร่อยด้วย
จิ้นทอดป้าตือทำยังไงถึงจะได้กินจิ้นทอด
ก็นั่งรอคิว
เนี่ยแค่นี้เลยคือมากี่โมงถึงจะได้กิน
ต้อง จริงๆเราจะแจกบัตรคิวตอนทุ่มครึ่ง แล้วพี่เขาก็มานั่งรอกันนี่แหละแล้วก็ 2 ทุ่มก็เริ่ม ปล่อยคิว
ปล่อยคิวหมดกี่โมง
ค่ะ เฉลี่ย10วันที่ผ่านมา11วันเนี้ยก็คือหมดประมาณคิวเต็มนะคิวเต็มประมาณ 3 ทุ่มครึ่งต้องหยุดคิวแล้ว
ไม่อย่างนั้นมาไหลมาเรื่อยๆเลย
ไม่งั้นไม่มีของให้กินแล้ว
ทำไมไม่ทำเยอะๆคนชอบ
มันได้แค่นั้นนะพี่
ได้แค่นี้เลยเหรอ
ครึ่งชั่วโมงเนี่ยทอดได้แค่16ชิ้น
ทำการค้าอันนี้เพื่ออะไร ทำ16 ชิ้นเหงาหรือไงหรือ
ครึ่งชั่วโมง
เวลาเหลือ
ครึ่งชั่วโมงทอดได้16ชิ้นมันเป็นสูตรของมันคือมันต้องทอดแล้วบอกว่าคือแต่ละอย่างมันต้องทอดคือไก่ กับหมูเนี่ยคือมันได้แค่นั้นแล้วมันแบบว่ามันต้องไล่ทอดทีก็คือ
แค่นั้นเลย
เซตทั้งหมดเนี่ย
ครับ
วนได้แค่5รอบต่อคืนแค่นั้นพอละ
แค่นั้น เพื่อความสุข
ก็อยากกินก็เปิดร้าน
อยากกินคือผมอ่ะจริงๆแล้วผมที่เชียงใหม่ผมก็จะไปทอดชอบกินร้านนั้น
ไม่เชียงใหม่อ่ะตือไปเรียนกับเขานะ
โอ้ย
นี่ไปเรียนทอด
ไก่ทอดเที่ยงคืนนะ
ใช่ค่ะไปเรียนทอดไก่กับทอดไก่กับทอด
ไอหมู
หมู
เหงาใช่ไหมถามจริง
ไม่เหงาไม่เหงา
ทำเนี่ยโอ้โหแล้วโอ้โหมันไม่ได้
ฟังนะไม่ได้อยากทำอะไรมากมายอยากกินเหมือนแบบอยากถือกระเป๋าจระเข้ก็เปิดโรงงานจระเข้จบ
จบตรงนี้
เปิดโรงงานเย็บกระเป๋าจระเข้
คือเป็นคนเหนือกันจ้ะ
เจ้า
เป็นคนเหนือก็จะกินไอ้ร้านนั้น
อยากกินอันนี้แล้วบางทีมันแบบว่ากินไม่มีเวลานั่นก็เลยบอกว่าไปบอก ร้านเที่ยงคืนบอกว่าเชษฉันจะเปิดแล้วนะแกต้องมาสอนฉันทอดจบ
ซื้อแฟรนไชส์ไหม
ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อกูจะเรียน
กูจะเรียน
กูชอบกินอ่ะเมนูมีอะไรบ้าง
เมนูมีแบบว่ามี ไก่ทอดหมูทอดจิ๊นทอดเอามาเลยมาเอาเมนูมา
<coughs> น้ำลายออกเลย
นี่อ่ะเนี่ยคิวที่เท่าไหร่โต๊ะที่เท่าไหร่เขียนไปแล้วก็ติ๊กไปเลยว่าเนี่ยอ่ะมีอะไรบ้างเลย
ไก่ทอดหมูสามชั้นไส้อั่วย่างหมูยอทอดปลาทูทอด ไข่ต้มน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกหนุ่มผักต้มน้ำพริกแดงไม่ใช่ตาน้ำพริกตาแดงนะผักต้มแคบหมูข้าวเหนียวน้ำอารมณ์
ตาแดง จบแล้วมีแค่เนี้ย
เดี๋ยวนะ อยากให้ดูราคา เอาจริงกำไรไหม
ไม่ได้รู้ว่ามี ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ
นี่คุณทำธุรกิจไม่รู้กูชอบกินกูอยากทำแค่นั้นจบนี่ต้องมาทุกวันไหม
อยากกิน มาเกือบคือเป็นคนนอนดึกใช่ไหมพี่หอยแล้วพอนอนดึกปั๊บเนี่ยก็คือแบบ
มาเกือบ
มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังไงเราก็นอนดึกกันเนาะพี่เนาะ
ก็มา
ก็เรียกทุกคนให้มาอยู่เป็นเพื่อน
เห็นมานะมีแต่เพื่อนๆมาทั้งนั้นเลยเดี๋ยวก็ต้องขยายก็เยยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ขยายพี่อันนี้ก็
กูจะเอาแค่นี้
แค่นี้12โต๊ะวน5รอบพอจบกลับบ้าน
อ๋อ
ใครได้บัตรคิวแล้วไปเดินเล่นก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวผมขอจัดที่แป๊บนึง
เอางี้
พี่ ไม่ใจ
ไม่ได้ไล่นะแต่
พี่
ตอน2 ทุ่มนะครับแต่กลับมา
นะเดินเล่นพี่ได้บัตรคิวยัง
ใครได้บัตรคิวไปเดินเล่นก่อนนะครับ
ได้ยัง พี่ได้แล้วยัง ได้ยังนะพี่ยังนะสวัสดีค่ะ นี่ได้ยังอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บเดียวนะอายุได้ยัง
ได้แล้วค่ะเดี๋ยว
โอ้ยโชค
เอาตรงนะ ผมบอกเลยนะผมก็เคยเห็นวิธีการทำร้านอาหารแบบนี้นะ จองคิวมานั่งแล้วก็ออก
อาตาหอย มาช่วยจัดโต๊ะจ้ะ
ช่วยกันจัดโต๊ะ เอา
อ่ะ ตาหอย
มาจัดตรงไหนบ้างเก้าอี้นะโต๊ะละกี่เก้าอี้โต๊ะละกี่เก้าอี้
โต๊ะละ 4
สี่ สี่พอหกอันนี้หก
6ไปช่วยกันจัดโต๊ะ
ผมว่ามันเป็นประวัติการนะกับการทำร้านแบบนี้มันเป็นประวัติการนะ
ทำไมอะ
ไม่เคยเห็นใครทำแบบนี้โคตรเจ๋งเลยว่ะเฮ้ย
โน่นตาหอยนั่งนั่น
โอเค ผมต้องบอกว่า มันทำเพราะความรักว่ะมันทำเพราะความอยากกินทำเพราะสนุก เพราะดูจากราคาหรืออะไรแล้วนะฮะผมว่า ต้องบอกว่า
ระหว่างคุยไปก็มาช่วยกางโต๊ะให้ลูกค้าอีก
โอเค คุยก็ไม่ได้ โต๊ะคิวอันนี้โต๊ะคิว
ไปเอาน้ำปลามาเลี้ยง
เอาน้ำปลามาเลี้ยงเฮ้ย
นี่อาหารนี่เตรียมพร้อมแล้วเนี่ย
โอ้โห ต้องสั่งกลับบ้านแล้วเว้ย
สั่งกลับบ้านไม่ได้
ไม่ได้อีก
สั่งกลับบ้านไม่ได้
อุ้ย ต้องกินที่นี่หมด
ต้องกินที่นี่ให้หมด
ไม่มีสั่งกลับบ้าน
ไม่ได้ เพราะว่าคนมารอคิวเขาจะได้แบบว่า ให้ทุกคนแบ่งกันกิน
แบ่งกันกิน
แล้วบางคนเนี่ยบางคืนนะถ้าเกิดว่าบางคนมา กับข้าวเนี่ยมันหมดเขาก็จะไปเดินขอตามโต๊ะต่างๆแล้วก็มากิน
เอามารวมๆกันเราไม่หวังรวยเหรอ
มันก่อน ทีพอพูดดีเราไม่ถ่ายนะ
ก็พูดสิ
ไม่คือทำธุรกิจอะอย่าไปคิดว่าอยากรวยคือทำเพราะว่าแบบมีความสุขเนาะแล้วก็คือเราก็ได้แต่งตัวมาทำงานอะไรเงี้ย
มีซื้อเสื้อไว้เยอะก็เลยอยากจะใส่
วันนี้กระเป๋านี้ไม่ได้ออกงานมาประมาณหลายปีแล้ว
วันนี้ก็ถือว่าเราทำการค้าแบบนี้เราก็ได้ใส่พวกนี้ออกมาโชว์
ไม่ได้โชว์อยากมาทำอาหาร
อยากมาทำอาหารอยากจะใช้เครื่องที่ซื้อไว้เยอะๆโอ้ยดูรองเท้าสิมันเข้าชุด
พี่หนูคันตี แกล้งไงไม่แต่จริงๆพูดตรงๆว่าคือไม่รู้เลยว่าแบบ
แก มันจะเป็นแบบนี้
คือมันจะเป็นอย่างนี้คือตอนแรกอะวันแรกมาพี่พูดตรงๆนะ
อืม
7 กิโลครึ่งนี่ก็คือเยอะมากแล้วสำหรับเราอะพอมาวันแรกปั๊มนี่คือแบบว่าไก่ไม่พอกระเทย
อืม อืม อืม
วันแรกแต่ตอนนี้มันก็มีหลายอย่างแล้วแต่ว่า
ตอนนี้กี่ อืม
คือแบบแต่มันก็คือได้แค่นั้นกับเวลาที่เราทำอะพี่เพราะว่าพี่หอยคือมันบอกว่า
อืม
ห้ารอบเนี่ยเป็นสิ่งที่กำลังดีแล้วก็ perfect แล้วก็
อืม อืม
กำลังพอเจาะพอเหมาะกับทุกอย่าง
อืม อืม
กับเวลากับ ลูกค้ากับอะไรอย่างเงี้ยพี่มีคนบอกให้ไปเปิดเยอะๆเลยมันไม่เอา
อืม อืม
มีอะไรเงี้ย
แค่นี้รู้สึกสบายใจแค่นี้ก็ทำแค่นี้
ใช่ ไม่อยากให้คนเขากินเอาความจริงพี่อยากให้เขากินของอร่อยแล้วก็ราคาถูกแล้วก็ที่สำคัญคืออะไรป่ะพี่นี่พูดจริงๆไม่ได้ดราม่านะ
ได้กินจริงๆ อืม อืม
เราเห็นนะว่าเดี๋ยวนี้แบบว่าคือเศรษฐกิจเนี่ยเดี๋ยวนี้มันแบบคนหาเงินได้แบบว่า
อืม
ต้องกินของแพงอ่ะพี่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
เราก็แบบอยากให้คนกินของอร่อยอ่ะพี่คนเยอะได้ยิ่ง
อร่อยแต่ราคาได้ไง
คนทำงานกลางคืนด้วยอะไรเงี้ยเขาอยากเราอยากให้เขากินของอร่อยอ่ะพี่
อืม อืม
แล้วแบบราคาต้องไม่ต้องแพงคือ
อืม
100 กว่าบาทหรือ 100ก็ยังมีทอนอะไรเงี้ย
อืม โต๊ะละ100โต๊ะละคนกินเกิน200ก็โดนไม่ให้กินอีก
คื อก็อย่าสั่งเยอะ
<laughs> อย่าสั่งเยอะกูมีแค่นี้
ไม่ก็คือจริงๆแล้ว คือ อย่าง
กินพออิ่ม
เดี๋ยวพี่ดูกันแล้วกันว่าโต๊ะพี่เนี่ยอ่ะพี่มากี่คนวันนี้
อ่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8
8 คนโอเค
อืม
เดี๋ยวพี่จะรู้ว่ากี่บาท
2 3 4 6 8ได้
เป็นไร
เราคบกันมากี่ปีแล้ววะ
30
ขอเบอร์รี่หน่อย
นี่ คิดอะไรกับเฮ้ยมันจะมองหน้ากันไม่ติดนะไอ้หอย
ขอเบอร์รี่หน่อย
อ๋อ เวจจี้เบอร์รี่
คิดอะไรเนี่ย
เสร็จแล้วครับ
โอ้ยตายแล้ว
รับไปเลยครับผงผักเวจจี้เบอร์รี่นอกจากจะมีผงผัก30ชนิดแล้วเนี่ยนะครับมันยังมีเบอร์รี่อีก4ชนิดผสมเข้าไปด้วยไม่ว่าจะเป็นบลูเบอร์รี่บิลเบอร์รี่สตรอเบอรี่ราสเบอร์รี่
วัน ว้าว
นอกจากจะช่วยในการขับถ่ายของคุณแล้วนะครับยังช่วยบำรุงสายตามีลูทีนและก็ซีแซนทีนนะครับผมช่วยป้องกันแสงสีฟ้าจากจอโทรศัพท์ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระบอกเลยว่าของดีแบบนี้มีโปรอย่างแน่นอนนะครับโปรโมชั่นสุดพิเศษของเราเลยนะครับซื้อวินฟาร์มเวจจี้เบอร์รี่2กล่ ล่องแถมให้อีก 2 กล่องเลยในราคาเพียงแค่ 1,290 บาทเท่านั้น ส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทาง ว้าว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 สั่งเลยสั่งเลยสั่งเลย
เป็นครั้งแรกนะครับที่ต้องให้ทีมงานมานั่งกินด้วยเดี๋ยวมันจะดูไม่ดีว่าผมสั่งเยอะขนาดนี้เพราะอะไรนะฮะแต่ต้องขอบคุณป้าตือจริงๆนะพี่ลูกตือนะฮะ
น้องลูกตือ
น้องลูกตือเลยพี่ก็ไม่ได้ด้วยเอาเฮ้ยพวกเราเริ่มจาก ไก่ก่อนเลยแล้วอ่ะ โอ้โหดูไก่ ดูไก่ หอมมากหอมมาก อือหือ
แกเดี๋ยวก่อนนะนี่เดี๋ยวก่อนเทคนิคคืออย่างนี้
ยังไงอ่ะ
ฟังนะนี่
อืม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 
นี่อันนี้ต้องใส่อย่างนี้
อืมอืม
นี่น้ำปลาทิพรส
อืม
แล้วก็เอาส้อมเจาะ
อืม อืม
เอาส้อมเจาะพี่เอานี่มานี้ทำอย่างนี้
ทำงี้ดูเนี่ย
อย่างนี้แล้วส้อมเจาะนี
อืม่
อ่ะอย่างนี้
อืม
อ่ะส้อมเจาะอย่างนี้ใช่ป่ะ
อืม
เนี่ยอ่ะแล้วก็ทีนี้ใส่น้ำพริกหนุ่มเข้าไป
อืมน้ำพริกหนุ่มหน่อย อืม
อ่ะพี่ผักกาดดองโปะข้างบน
โปะข้างบน
แล้วพี่ standby ข้าวเหนียวไว้
standby ข้าวเหนียวไว้นะ
โอเคโอ้พี่กินคำใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
ผมต้องใหญ่ๆฮะ
ข้าวเหนียวร้อนเนาะ
กำลังดี
โอเคเอาไปเลย
นี่ อร่อยมากนี่เป็นดูนะ
อันนี้ต้องกินกับอันนี้ หมูทอดเนี่ยพี่ต้องกินกับ
เอาเลย
เอาพี่เอาหมูทอดมา
เอาหมู
หมูทอดมาไม่พี่ใช้นิ้วได้นะถ้าพี่จะแบบไม่รังเกียจ
ไม่รังเกียจนะ
นิ้วแล้วก็พี่ก็นี่น้ำพริกตาแดง
เบ๊ะ เอ๊ะ
ใส่เข้าไปแล้วก็พี่ก็ใส่กับผักกาดนี้
ผักกาดนี้ฮะ
จ้ะพี่ ห่อไป ตาม มันขึ้นสวรรค์หมูยอหนูเนี่ยหมูยอหนูเนี่ยเป็นหมูยอที่ต้องผสมแป้ง
อ่ะทำไมอ่ะ
ก็เสร็จเพราะว่าถ้าเป็นหมูเป็นเนื้อหมูแท้ๆเลยเนี่ยมันจะแห้งไม่อร่อยมันต้องมีแป้งหนึบๆแล้วพี่ต้องควักอันนี้
ไหนเนี่ย
ใช่
พี่อร่อยจริง
แล้ว ตบด้วยผักดอง ผักกาดดอง
ผักกาดดองแม่ง work มาก
ข้าวเหนียวตบข้าวเหนียวข้าวเหนียวกินร้อนๆยังไม่จบพี่ปลาทู
ปลาทูกินไง อ่ะ
ปลาทูนะ
ถ้าเป็นสูตรป้า
ต้องหักคอก่อน หักหัว
ขออนุญาตใช้มือ
หักหัวไม่หักผิด
หักไง
หักงั้นหักงัดขึ้น
อย่างนี้ ไง
แล้วก็ แล้วก็ถือไว้
แล้วจะกินไงอ่ะ เอาเลยดีกว่า
นี่ปลาทู2 ตัว25 บาทนะ
ไม่ได้บ้านแบบ
พี่ปลาทูต้องกินกับอันนี้น้ำพริกเนี่ยพี่จิ้มไปเลยพี่อยากกินอะไร
หาถูกได้ที่ไหนเนี่ย
น้ำพริกหนุ่มฮะผมรักน้ำพริกหนุ่มมาก
นะไม่รักน้ำพริกแก่นี้เลยเหรอ
รักอยู่แล้วอันนี้ถือว่ารักมาก แต่กินอย่างนี้ต้องใช้มือว่ะ พี่ลูกเต๋อ
เอากินเลย เด็กกำลังโตอะค่ะคุณ
อร่อย อร่อยแบบไม่เฟกด้วยอร่อยจริงๆเป็นไงอ่ะ
เลอะปากมากเลย
เหมือนเด็กมาก
เหมือนเด็กนะ
มันอร่อยอ่ะ
ฮะ
มันอร่อยมากๆเลยพี่
ชื่นใจมะ
ชื่นใจมากกับผมว่าที่ร้าน ของพี่ลูกตือเป็นได้ขนาดนี้ผมว่า มันอยู่ที่ ป้าไม่ได้คิดอะไรมากนอกจากอยากจะให้คนกินอาหารที่แบบ
อร่อย
อร่อยและดีราคาถูกแค่นั้นจริงๆแค่นั้นจริงๆนะฮะอร่อยจริงๆฮะใครมีโอกาสนะฮะเปิดทุกวันไหมครับ
และราคาถูก พี่แค่นั้น เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวัน
แต่ว่าต้องมาลุ้นนะคะหลัง4 ทุ่มต้องลุ้นว่าจะเหลือไก่กับหมูหรือเปล่า แต่ว่า หมูยอ เอ๊ะไส้อั่ววันนี้ไส้อั่ว
อ๋อไส้อั่วยังมีไงมาแล้ว
ไส้อั่ว
เอาไก่รวมเอาไก่รวมก่อน
ไก่รวมไก่รวมก่อน
เอาไส้แกกินไส้อั่วก่อน อ่ะ ไส้อั่ว
ไส้อั่วนี่กินเปล่าๆไหม
กินกับข้าว
กินกับข้าวเหนียวนะ
เราเตือนคุณแล้ว
ไม่ได้
คือของแต่ละอย่างเราไป sourcing มาพี่กินนี่กินอันนี้ กินอันนี้กับข้าวเหนียวเปล่าๆนะห้ามกินกับอย่างอื่นนะพี่เอาข้าวเหนียวกับอันนี้กินนะ ร้านนี้คือต้องกินข้าวเหนียวกับแคบหมูเท่านั้น
ไม่ต้องมีน้ำพริกหนุ่มเลย
ไม่ต้อง เข้าใจยัง
ไม่ต้องเลย
ไม่มีอะไรกินนะกินข้าวเหนียวกับแคบหมูก็อร่อยละ
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน ชื่นมา
location ถ้าเขาสมมติ search
จิ๊นทอดป้าตือ
จริงๆ มันเงินจิ๊นทอดป้าตือ พิมพ์มาก็มาถึงเลยแต่บางทีเดี๋ยวมันจะเข้าซอยผิดเมื่อกี้
ไม่เป็นไรพี่มาในซอยผิดก็พี่ก็วนรถกลับมา
<laughs> ด่านี่คือตลาดอะไรอะฮะ
อันนี้เป็นตลาดของแบบว่าคนที่เขามาเดินเขาจะเปิดวันพุธศุกร์แล้วก็เขาเปิดวันไหนนะตลาดป้าปิ๊กพี่ปู พุธศุกร์อาทิตย์ค่ะตลาดเราก็เลยขายหลังจากตลาดปิด จริงๆใจอยากจะขายหลังจากตลาดปิด
แต่ไม่คงคนคงอเต็มหน้านี้แหละฮะ นะฮะก็มาลองดูแต่ก็จะต้องใช้ความเอาตรงๆนะต้องใช้ความพยายามนิดนึง
ทำไมอ่ะ
กับการที่ต้องจองคือจองมาไม่ได้อยู่แล้วต้องมาที่นี่ประมาณกี่โมงอ่ะ
ต้องมาเรียงคิวบางคนเขามารอตั้งแต่ 6:30 อะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วก็คือทุ่มหนึ่งถ้า 6:30 พี่ก็จะได้อยู่ในกลุ่มแรกอะไรเงี้ย ก็คือ12คนแรก แต่ว่าคือเขาก็จะรู้กันคนก็จะทยอยคิวกันเนี่ยแต่แป๊บเดียวพี่มันก็จะเต็มละ
เต็มหมดแล้วตอนนี้โห ขอบคุณ ที่มีร้านนี้ในโลก ที่ให้เราได้กินของอร่อย
พี่แต่ต้องขอบคุณร้านต้นฉบับเขาคือร้านที่เชียงใหม่คือเรา
ไก่ทอดเที่ยงคืน นะ
ต้องขอบคุณเขาเพราะหนูอะ อยากกินอย่างนี้แล้วมัน อยากกินอะมันก็เลยต้องไปเรียน
อยากเรียนแล้วก็มาทำเป็นแบบนี้โอ้โหพี่ทำธุรกิจแบบ โอเค
และกระจายรายได้จบ
กระจายรายได้นะฮะ
ไม่ต้องคิดมาก
ครับ
หมูทอดมาไม่พี่
นอกจากอยากจะให้คนกินอาหาร
แต่ว่า
ไข่ไก่สุทธิวันสินประมวลค่ะ
ตอนนี้นะฮะอยากรู้เหลือเกินว่าที่เขาบอกว่าเอ้ยกินกันคนละ100 กว่าบาทหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะวันนี้เรามา9 คน9 คนแล้วก็เนี่ยเราสั่งแบบแม็กเลย3บ้าง2ส่วนใหญ่จะ3มี4อยู่รายการหนึ่งนะฮะมาดูว่ารายการเท่าไหร่น้องคิดตังค์เท่าไหร่
1,000 กับ 15 บาท จริง
เอ้าผม คิดว่าเอ๊ะคนหนึ่งผมมา9ไงมันต้องประมาณ 1,800 หรือว่าอะไรอย่างงี้ไม่ถึงนะฮะ
หาแล้วตกคนละ100 กว่าบาท
หารกันก็คืออย่างที่
ไม่ให้เกิน
พี่ลูกตือของเรา บอกว่าคนหนึ่งไม่อยากให้เกิน100ไม่อยากให้นี่ไม่เกิน200ด้วยไม่เกิน100นึงอะ
ก็นี่ 8 คนมีกี่คน1
ดูดิ
2 3 4 5 6 7 8 9 คนละ112
9 9 9 เลย
บาทพอจบละ
เนี่ยไอเนี่ยมันกินไปประมาณ500ไอคนนี้มันเป็นกิน500ไอ้น้องคนนี้กิน500ขอบคุณมากครับ
ขายของสิอยู่ไหน
อะไร เอาอีกเหรอโอ้โหเอามีเวจจี้เบอร์รี่มอบให้ป้าตือนะฮะดูนะฮะมีทั้งสองสูตรนะฮะเป็น
ปิงลี่มาขายของ
กินฟาร์มเวจจี้
อ่ะขายของ
ได้กินอีกแล้วเหรอ ได้อีกแล้ว
อ่ะขายของ
มีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะลำไส้อะไรไหม
ไม่ค่อยมีค่ะ
ไม่มีเอากูจบเลย
ป๊าป๊าอย่าบอกนะว่าป๊าป๊ากินอันเนี้ย
ป๊าป๊ากินอันนี้เลยสุขภาพแข็งแรงเลยมีแรงมาทำอาหารที่นี่
โอ้โหพี่เอาคืนไปเลย ทุกวันนี้ยังไม่ได้มรดกก็เพราะว่าอันนี้แหละถ้างั้นนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเกิน
อ๋อ เสียชีวิตยากแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะไอยังไม่ไอเลยคนเนี้ย
นะฮะ ใช่นะฮะนี่เกี่ยวกับระบบลำไส้นะฮะผงผัก 30 ชนิด
อันนี้สูตรดั้งเดิมนะครับ
อ๋อ
และอันนี้เป็นสูตรใหม่นะฮะเป็นผสมเบอร์รี่ไปอีก4ชนิดกับผงผักนะฮะเกี่ยวกับระบบสายตาถ้าใครมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสายตารับประทานในนี้ได้1 ซอง1วันวันนี้ขอบคุณป้าตือขอบคุณน้อง
ครับผม ครับผม ขนาด
โอ้ย
มิลลี่ด้วยนะฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
อย่าลืมนะครับ
นี่
อ่ะเวจจี้นะ ซื้อซะ
ครับ
อยากมีสุขภาพดีก็ต้องซื้อ
จบแล้วครับจบรายการให้หน่อยจบแล้ว
จบยัง วันนี้ หอย
โหยหิว
โห
โหยหิว
หอยโหยหิว
โหรายการใหม่
ชื่อรายการมัน
มัน
หอย
โหยหิว
มันคืออินฟลูเอนเซอร์ที่มัน มากินฟรีตามที่ต่างๆนี่หว่า
หนูก็ว่าอยู่เนี่ยอาจจะเป็นแก๊งนี้แหละที่ใน TikTok เขาเตือนกันน่ะ
บอกว่าแก๊งอินฟลูสายโจรน่ะ อากิน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณน้องๆครับ
พี่ตั้งไว้เลยนะ
กด subscribe ด้วยนะครับ notification ด้วยหอยโหยหิวไปแล้วครับ